ฮ้อนคักเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้สิมาเล่นน้ำบาดนี้ เล่นน้ำอยู่ลำน้ำพองนะครับ ฮ้อนคัก ฮ้อนคัก ลำน้ำพองนะครับ โอ้ย น้ำไหลแฮงๆ ครับ นานฮ้อนนี่มาลอยเล่นครับ พุ้นละครับ ก่อนสิชมให้จบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้ชมครับ โอเค ชมนำกันครับ เป็นคลองน้ำ แม่นมาแต่ทางพุ้นล่ะ หรือว่าทางอันเขื่อนอุบลรัตน์พุ้นล่ะ ได้เบิ่ง น้ำใสดีนะครับ แต่ว่าน้ำเขาเจ้าก็ ผู้เขาเจ้าอยู่ใกล้เขาเจ้าก็ว่าโอเคอยู่นะ อันนี้ก็พอเบิ่งอยู่ครับ เย็น ถ่ายมาให้พี่น้องได้ชม เพื่อพี่น้องมีโอกาสไปทางนั้น ก็สิได้ลงไปเล่น มีหลายอย่างครับ มันลงไปข้างล่าง นี่นะ ลงมาข้างล่างนะครับเด้อ ล่างน้ำผ่านนั่นล่ะ มันขาวๆ นี่มันน้ำนี่ครับนะ ไหลเป็นคันน้ำ นี่พวกผู้หญิงก็อยากเล่นน้ำอยู่ อันมีห่วงยาง ยางรถให้เฮาเล่น ก็อยากสิล่ามเอา ก็จะ ซุมนี้ล่ามใส่ไว้ครับ กับอันแพ บ่แม่นแพดอก เขาเจ้าเป็นหม่องนั่งกินข้าว ข้างฝั่งน้ำ อยู่คนหลายหลายพี่น้อง คนหลายขนาดอยู่หม่องนั่งกินข้าว อากาศร้อนๆ ก็พอลงเล่นอยู่ครับ เย็น เย็นสบาย เย็นสบาย เย็นจนหนาวแล้วไป ช่วงเดือนเมษาเด้อครับนี่ ร้อนก็ร้อน ตั้งแต่เป็นหิน เป็นพะลานหิน เป็นหิน ผมบ่ได้ลงดอก บ่ได้เอาชุดไปนำ เลยบ่ได้ลง ให้แต่ผู้หญิงลง แต่อยากลงบ่แฮงน่ะหนาว ฮ้อนมาลืม โทษที ตรงข้าม คนหลายๆ ครับผม ยาวเหยียด มีแต่คนมาเล่นน้ำ แฮ่งอากาศร้อนจั่งซี้แฮ่งคักครับ อากาศร้อนจั่งซี้แฮ่งคัก คนแฮ่งหลาย ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ผู้ใดที่มาเที่ยว มาอาบน้ำ มาอาบน้ำลำน้ำพอง